สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะพามาดูราคาเหรียญในแอป BINANCE นะคะ หยวนไฟแนนซ์ราคาอยู่ที่ 40,239 USDT นะคะ Bitcoin 35,366 USDT นะคะ Maker 3,239.25 Ethereum 2,439 PAXG 1,900 YFII นะคะ 1,696 Auto 1,363 BCH 657 COM 362 AAVE 317 BNB 316 KSM 277 XMR 220 Dash 173 LTC 167 DCR 137 ZEC 136 ICP 111 EGLD 96.37 SEN 87 WNXM 74 FIL 65 ETC 64 BTG 56 TRB 54 NEO 53.358 นะคะคือเหรียญใน BINANCE เนี่ยมีเยอะมากมายมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะรายงานแต่เฉพาะเหรียญที่มีราคาสูงสุดนะคะประมาณ 10 อันดับ 10-20 อันดับแรกนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะรายงานราคาเหรียญที่ต่ำสุดนะคะ 10-20 อันดับแรกนะคะ ประมาณนี้นะต่อไปนะคะเหรียญที่มีราคาต่ำสุดตอนนี้ก็คือชิบะนะคะ 0.000000760 นะคะ เดี๋ยวป้าจะไม่อ่านราคานะคะ จะอ่านแต่ชื่อเหรียญนะคะ ต่อไปก็เป็นเหรียญวินนะคะ อันดับที่ 2 อันดับถัดไปนะคะเดน BTT KEY HOT VTHO TROY MBL MFT NBS COS CKB SC AKRO แล้วก็ FUN นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะดูราคาเหรียญของ BINANCE นะคะ ก็แนะนำว่าให้เข้ามาที่แอป BINANCE ก่อนในหน้าแรกนะคะ แล้วก็กดไปที่ Market หรือว่าตลาดนะคะ แล้วก็กดตรง Spot นะคะ กดตรง Spot แล้วก็ดูคู่เงินที่เราสนใจนะคะ ว่าจะตัวท้ายเนี่ย เราจะเอาตัวท้ายอะไร แต่ป้าจะชอบดู ที่ fiat นี้นะคะ ที่ fiat เนี่ยเวลาเทียบราคามันจะเป็นราคาคู่เงินนะคะกับ USDT นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะก็เสร็จสิ้นการ อัปเดตราคาเหรียญใน BINANCE นะคะ ซึ่งเหรียญใน BINANCE เนี่ย ก็จะมีเหรียญราคาต่ำๆนะคะ ราคาถูกๆที่ เผื่อใครอยากจะซื้อเก็บไว้นะคะ ก็สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ ในส่วนที่เหรียญราคาปกติราคาแพงก็มีให้เลือกซื้อได้เช่นกันนะคะ ก็ถ้าหากว่าอยากจะกระจายพอร์ตกระจายความเสี่ยงนะคะ ก็เราก็ต้องลงทุนในหลาย ๆ แอปหลาย ๆ โบรกนะคะ เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงนะคะ ของเงินลงทุนของเรา เพราะนั้น BINANCE เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยววันหลังป้าก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละแอปนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องกระจาย ความเสี่ยงไปในหลาย ๆ แอปหลาย ๆ โบรกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของคุณป้านักลงทุนนะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่โชคดีร่ำรวย อย่าลืมบริหารความเสี่ยงของการลงทุนให้ดีนะคะ สวัสดีค่ะ